วันนี้ จะพาท่านมารู้จักกับทรงผม แสกแยกกลาง ยกเป็นพูเป็นแคม ในรัชสมัยของรัชกาลที่สี่ทรงขออย่าหวีผม แสกแยกกลาง ยกเป็นพูเป็นแคม กลัวคุณมารดาไม่อยู่บนหัว รัชกาลที่สี่ทรงขออย่าหวีผมแสกแยกกลางยกเป็นพูเป็นแคม ทรงเห็นว่าไม่สู้ชอบกล หรือกลัวคุณมารดาจะไม่อยู่บนหัว พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ทรงกล่าวถึงทรงผมมหาดไทย ของข้าราชการฝ่ายหน้าในประกาศเรื่อง พัด วาดวิชนี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ความว่า บัดนี้ ทรงพระราชดำริลำคาญขึ้นอีกอย่างหนึ่ง ด้วยการหวีผมมหาดไทยของข้าราชการฝ่ายหน้า เมื่อเวลาตัดผมใหม่ เรือนผมข้างบนของคนที่เรียกกันว่าศีรษะฉอกๆหรือขยับจะฉอกนั้น ข้างหน้าก็เสี้ยวเล็ก ข้างท้ายก็กางออกไปแล้วหวีโยงโป่งขึ้นไปตามรูปศีรษะ ก็ดูคล้ายเหมือนรูปพัชนีไปปลุกอยู่แล้ว มีหนำซ้ำหวีให้เป็นแสกแหวกร่องตรงกลาง แต่ขึ้นไปอยู่ครึ่งเรือนผม ใกล้กลางกระหม่อมนั้น จะดีงามอย่างไร เรือนผมพวกที่หวีอย่างนั้นเช่นนี้ การหวีผมเป็นแสกอย่างนี้ ในเรือนผมเช่นนี้ดูไม่ชอบกลเลย ก็เรือนผมมหาไทยของไทยนี้เคยเป็นอย่างนี้มานานแล้ว จะให้เลิกถอนเสียไม่ได้ แต่จะขอเสียให้หวีเป็นแสกแยกกลาง ยกเป็นพูเป็นแคมสองข้างอย่างเช่นเขียนมานั้น จะได้หรือไม่ได้ เพราะเห็นว่า ไม่สู้ชอบกลเลย หรือกลัวคุณมารดาจะไม่อยู่บนศีรษะเรา หรือกลัวคุณมารดาจะไม่อยู่บนศีรษะเรา สังเกตดูใจผู้ชายฝ่ายไทยที่ไปเที่ยวไกลๆ ก็ไม่สู้พอใจตัดผมอย่างไทยก็มีมากอยู่ดอก แต่อยู่กับบ้านกับเมืองก็ต้องทำเหมือนเหมือนกันนั่นแหละดีแล้ว แต่การที่หวีเป็นเสกอย่างเช่นเขียนมานี้ ก็ไม่เป็นธรรมเนียมไทยตั้งมั่นดังเรือนผมดอก อยากจะขอยกเสีย